自我牺牲才是精彩魔术的代价。
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Dot Arena ทุกท่านครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับรีวิวฮีโร่กันอีกแล้วนะฮะ ซึ่งคราวนี้เราจะมารีวิวฮีโร่ตัวใหม่ที่จะแถมในโปรโมชั่นเติมเงิน ห้าร้อยยี่สิบเก้า บาท หรือว่า หนึ่งพันเจ็ดสิบแปด เพชรนี่นะครับ นั่นก็คือ Jasper นั่นเองครับ โดยเจ้านักมายากล Jasper เนี่ยนะครับ ถือได้ว่าเป็นฮีโร่อีกตัวหนึ่งที่มีสกิล Hex นะครับ ที่มีประสิทธิภาพที่สุดในเกมเลยครับ และสกิลอื่นๆของเขาก็ยังมีประโยชน์อีกด้วยนะฮะ ลองไปดูรายละเอียดสกิลของ Jasper กันได้ครับ สกิลแรกท่า ultimate ท่านี้ Jasper จะทำการเสกศัตรูหนึ่งตัวให้กลายเป็น creep นะครับ โดยนอกจากศัตรูตัวนั้นจะไม่สามารถใช้สกิลหรืออะไรได้แล้วนะครับ เอช พี ที่เหลือก็ยังลดลงเท่ากับ creep ตัวนั้นอีกด้วยครับ นั่นก็คือจะเหลือแค่ประมาณ สองหมื่น กว่าๆเท่านั้นครับ ซึ่งนั่นก็จะทำให้ศัตรูตัวนั้นตายเร็วมากๆครับ และไม่แค่นั้นฮะ creep บางตัวนะครับยังสามารถระเบิดตัวเองตายได้อีกด้วยครับ อย่างเช่น creep ตัวนี้ฮะ สามารถที่จะระเบิดตัวเองตายไปด้วยกันได้ครับ โดยถ้าสกิลนี้เสกโดนตัวแท้งนะครับ เท่ากับมีเรื่องเลยครับ เพราะว่าศัตรูตัวนั้นจะตายอย่างรวดเร็วฮะ ไม่เชื่อลองดูนี่ได้ครับ ขนาดสไปร์ที่ติด ulti อยู่นะครับ ยังสามารถตายได้ในสองฮิตเท่านั้นครับสกิลที่สองครับ สกิลนี้จะเป็นการเสกกล่องมายากลเข้ามาในสนามครับ โดยตำแหน่งที่วางกล่องก็จะเป็นแบบสุ่มนะครับ และกล่องนี้ยังสามารถ tank damage ได้เล็กน้อยครับ ถ้ากล่องนี้อยู่ในสนามและไม่ถูกทำลายครับ ก็จะมีนกพิราบบินออกมาให้ buff ครับ โดยจะออกมา heal แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีและพลังโจมตีเวททั้งหมดสองครั้งครับ แต่ถ้ากล่องถูกทำลายซะก่อนครับ กล่องก็จะระเบิดออกแล้วก็สร้าง magic damage ครับสกิลที่สาม สกิลนี้ Jasper จะปาหมวกระเบิดออกไปครับ โดยหมวกนี้จะระเบิดแล้วก็สร้าง magic damage ในพื้นที่วงกว้างครับ สกิลที่สี่ สกิลนี้ Jasper จะทำการยิง damage รัวใส่เป้าหมายครับ โดยจะยิง magic damage ใส่ทั้งหมด สาม ครั้งครับ และทำให้เป้าหมายติดสถานะตาบอด ถ้าเป้าหมายนั้นตายก่อนก็จะย้ายไปทางเป้าหมายอื่นครับ และสกิลจุติซึ่งเป็นจุดเด่นของ Jasper เลยนะครับ สกิลนี้ Jasper จะทำการปาไพ่สร้าง barrier ให้กับเพื่อนร่วมทีมของเราทั้งหมดครับ โดย barrier จะอยู่ในสนามประมาณ สาม วินาทีครับ barrier นั้นจะป้องกันการโจมตีได้หนึ่งครั้งครับ โดยถ้า barrier นั้นถูกโจมตีแตกก็จะมี buff นกพิราบออกมาครับ นั่นก็คือแทนที่ฝั่งเราจะโดน damage ครับ ก็จะป้องกัน damage นั้นได้ แล้วก็ยังได้ heal แล้วก็ได้เพิ่มพลังโจมตีและพลังโจมตีเวทด้วยครับ ก็โดยสรุปนะครับ Jasper เป็นฮีโร่อีกตัวหนึ่งนะฮะที่ถือได้ว่ามีสกิล Hex ที่ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์ที่สุดในเกมเลยครับ โดยสกิล ulti ของ Jasper นะครับนอกจากจะ Hex แล้วยังตัดการโจมตีและสกิลของฮีโร่ตัวนั้นไปได้ครับและที่สำคัญนะฮะมันยังเป็นการลด Max เอช พี ที่เหลืออยู่ของฮีโร่ตัวนั้นด้วยครับ ส่วนสกิลวางกล่องเวทมนต์ก็ช่วยสร้างความปั่นป่วนในสนามแล้วก็ช่วย tank damage ได้ดีทีเดียวนะฮะ ส่วนสกิลจุติที่กาง barrier นะครับอาจจะใช้จังหวะยากไปนิดครับแต่ว่าถ้าติดตรงจังหวะเนี่ยถือว่าพลิกเกมได้ดีเลยนะครับ โดยที่ใครต้องการเก็บ Jasper นะครับก็สามารถทำได้ด้วยการเติมเงิน ห้าร้อยยี่สิบเก้า บาทครับหรือว่าแพ็ค หนึ่งพันเจ็ดสิบแปด เพชรครับ โดยมี Jasper เอาไว้ใช้แก้ทางแท้งหนาๆไว้สักตัวก็ไม่เลวนะฮะ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับและพบกันใหม่โอกาสหน้านะฮะสำหรับการรีวิวฮีโร่ตัวต่อไปครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเท่านี้นะครับสวัสดีครับ